วันนี้ก็อยู่ในเกม Plant versus Zombie ภาคที่หนึ่งกันนั่นเองนะครับ เกมนี้นะครับมีเอ่อภาคสองด้วยนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวเอ่อพืชปะทะซอมบี้นะครับ เป็นเอ่อเกมที่มีมานานแล้วแหละ แต่ว่าผมเพิ่งมาอัดคลิปนะครับ เกมนี้นะครับตอนเด็กผมก็เคยเล่นนะ แล้วก็ผมก็จะกลับมาเล่นอีกครั้งนะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง ผมแทบลืมไปหมดแล้ว ถ้าถามว่าทำไมยังลืมไม่หมดก็วันนี้นะครับ ผมไปดู YouTube เกี่ยวกับเกมนี้มานะ อืม ภาคหนึ่งก็ ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว ตอนเด็กๆก็ยังเล่นภาคหนึ่งไม่จบเลยนะครับ เล่นไปประมาณ ถึง เอ่อหลายด่านอยู่นะครับ แล้วก็เอ่อเลิกเล่นไปเพราะว่าตอนนั้นไม่ผ่านสักทีนะครับ หัวร้อนลบเกมทิ้งทุบโทรศัพท์แตกนะครับ เกมนี้นะครับมีทั้งภาคหนึ่งและภาคสองนะ ภาคสองของเขาเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นกัน แต่ว่าเราจะต้องมาเล่นภาคหนึ่งให้จบก่อนนะครับ ไม่งั้นผมจะไม่ไปเพราะว่าไปภาคสองเดี๋ยวมันไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ ผมตั้งชื่อตัวละครผมว่าแพลนเพราะว่าเราอยู่ฝั่งพืชใช่ไหมเออเราต้องต่อสู้กับซอมบี้ แล้วซอมบี้มามองดูอะไรใต้ต้นไม้เนี่ยฮะ แล้วก็ จะมาเสนอหน้ากับหลุมศพทำไมฮะ อยากตายนะเหรอซอมบี้ฮะ อยากตายเหรอซอมบี้ จะมองทำไมใต้ต้นไม้เนี่ย รอให้ใบไม้มันหยดลงมาเรื่อยๆไง ให้มันหล่นลงมาเนี่ย ไม่เบื่อแล้วซอมบี้ ตาก็โตโต ไปไปเจอกันในเกมดีกว่าท่านผู้ชมมา เฮ้ย มี cutscene เหรอ Plant versus Zombie ว้าว หรือว่าเป็นภาษาไทยก็คือพืช ปะทะซอมบี้นั่นแหละ เฮ้ย Playhouse อ่ะ เราอยู่ที่บ้านของเรานะครับ อันนี้หน้าบ้านใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ปูพื้นแล้ว เอออันนี้คือเจ้าถั่วใช่ไหม ที่มันยิงถั่วได้ นี่ อ่ะ เจ้าถั่ว โอเค เขาให้เราวางเจ้าถั่วนะ แล้วก็ เขาบอกว่าให้เก็บพระอาทิตย์ที่ตกลงมาจากท้องฟ้านะครับ โอเค นี่นี่นี่เขาบอกให้เก็บ โอเค ถ้าเก็บเสร็จแล้วก็วางเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ มันราคาร้อยพระอาทิตย์นะ เราเก็บได้ทีละยี่สิบห้า โอ้ โอ้ แล้วทำไมผมต้องหักนิ้วตัวเองเนี่ย อ่ะ ยืดเส้นยืดสายไง นี่ซอมบี้มาแล้ว ทำไมซอมบี้มันหัวงอกจังวะ อ่ะ อ่ะ ซอมบี้หัวงอกมาก เดี๋ยวก็หาว่าบูลลี่ เหมือนเพื่อนผมนะครับ หัวล้าน ไอ้นี่ก็หัวล้านนี่หว่า ทั้งหัวล้านทั้งหัวงอกนะครับ อันนี้ แถมพิการด้วยดู ใส่ใส่กางเกงยีนแบบขาดขาดอ๋อ ผมรู้แล้วทำไมกางเกงยีนซอมบี้ถึงขาด โดนหมากัดไง หมาข้างทางกัด เพราะว่าเป็นคนบ้าเล่ร่อน ไปบุกบ้านคนอื่นหมาเขาก็เลยกัดนะครับ เพ้อเจ้อไปใหญ่แล้ว แต่มันเหมือนนะ เมื่อกี้มีซอมบี้แลบลิ้นมาด้วย อันนี้ซอมบี้ปกตินะ เมื่อกี้ซอมบี้แลบลิ้น ผมไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง น่าจะอึดกว่าหรือโหดกว่าผมก็ไม่รู้อ่ะยิงยิงไปก่อนอุ้ย นี่ไง เราได้ตัวพระอาทิตย์มานะครับ ราคาห้าสิบใช่ไหมเนี่ย นี่ไง เขาสามารถผลิตพระอาทิตย์ให้เราได้นะครับโดยโดยไม่ต้องเออรอให้มันตกมาจากท้องฟ้าโอเค จะผลิตเงินเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ หรือว่าเยอะก็ไม่รู้นี่ไง เลเวลที่สอง มันจะเป็น เออเชอรี่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลอง อุ้ยเพเฮาเหมือนเดิม เพเฮาอะไรเดี๋ยวมันแผนนี่หว่ามันเป็นชื่อผมโอ้ผมอ่านผิด แผนเฮาคือผมปกป้านไอ ผมปกป้องบ้านตัวเองแผนเฮาอันนี้ไงวางพระอาทิตย์แล้ว โอเค นี่ไงเขาผลิตเงินได้ จะเงินหรือพระอาทิตย์พระอาทิตย์นั่นแหละอ่ะแล้วก็วางต่อ เฮ้ยดีอยู่นะ เรามีช่องทางเงินสองทางนะครับ จากการหล่นลงมาหรือว่าเก็บเอาที่ตัวพระอาทิตย์ นะครับ พืชทันตะวันเออพืชทันตะวัน มันเป็นชื่อผมมันไม่ใช่เพเฮาอุ้ยมาแล้ว เออผมวางแถวนี้แล้วกัน มันเป็นชื่อผมมันไม่ใช่เพเฮา ผมก็ว่าทำไมมันแปลกๆแพนเฮาคือผมต้องปกป้องบ้านตัวเองโอ้โหอ่านผิด อะไรเนี่ย คุณมั่วแล้วอะ บอกตัวเองนะเนี่ย รอบนี้นะครับเขาจะปูเอ่อ ปูพื้นเพิ่มอีกสามเลนนะครับเพราะว่าซอมบี้มันจะเริ่มมาแบบหลายเลนมากขึ้นเขาก็เลยต้อง วางพืชเอาไว้รับมือนะ เจ้าถั่วยิงมันเจ้าถั่ว ปิ้วอ้าวหัวหลุดเลยเราบอกว่าปิ้วแล้วหัวหลุดเนี่ยไอตัวแลบลิ้นนะครับท่านผู้ชม มันมีความสามารถพิเศษอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ เออจริงๆเกมนี้ผมก็เคยอัดไปแล้วนะครับแต่ว่า แต่ว่ารอบนั้นเออผมว่าผมอาจจะลบคลิปไอ้ ไอ้ที่ผมเคยอัดนะไอ้ Plant versus Zombie ภาคหนึ่งเนี่ย อี พี หนึ่งเนี่ยอันนี้นะครับ อี พี หนึ่ง เพราะว่า ตอนนั้นผมทำมัน fail ไงคือแบบ คือผมปล่อยมันไว้หกหกเจ็ดเดือนอะเออแล้วไม่ได้ทำผมก็เลยว่าโอ้ยมันเน่าไปแล้วเกมนี้เดี๋ยวทำคลิปใหม่เลยดีกว่า มันเน่าแล้วไง เออ ผมอาจจะลบนะครับอุ้ยแต่ผลตอบแทนดีมากเลยนะสำหรับ Plant versus Zombie เกม Roblox ทั่วๆไปได้ยอดวิวไม่ถึงร้อยใช่ไหม เออแต่มี map บาง map ที่เป็น Skibidi ก็ได้ตั้งพันหนึ่งเออ เกมนี้นะครับได้ประมาณ เออสองสามร้อยคนนะคนดูแล้วก็คนกดไลค์เจ็ดคนเฮ้ยผลตอบแทนดีมากผมอาจจะทำบ่อยๆก็ได้นะ เกมนี้ เพราะว่าถ้าเกมไหนผลตอบแทน ดีผมก็จะยิ่งทำ Among Us ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยอ่ะ เออ ลองลงมาก็จะเป็น Roblox เออ แล้วก็ มา Plants ใช่ไหมเอ้ย Roblox มันมีอยู่คลิปนึงก็คลิป Skibidi ไงได้ตั้งพันลืม Roblox ก็ดีสุดแล้วผลตอบแทนแล้วก็ Plants vs Zombie ลองแล้วก็เออ Among Us ลองไปอีก เออ จริงๆผมมีหลายเกมกว่านี้แต่ผมไม่ได้เอามาพูดนะ เพราะว่าผมไม่ได้อัดเกมไหนผมก็ไม่เอามาพูดหรอก แต่บางทีก็มาพูด โอเค ได้มาแล้ว ร้อยห้าสิบ พระอาทิตย์ เชอรี่ทำอะไรได้ลืม อ๋อ ระเบิดซอมบี้นะครับ โอเค Cherry Bomb ด้วยนะทำไมต้องเป็น Cherry Bomb เนี่ยกลัวโฆษณาจังเลยเนี่ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ไอ ไอมันเพื่อนย่า ไอมันเพื่อนย่ามา เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นมัน ไอมันเพื่อนย่า ที่มันเป็นตัวกลมๆอ่ะ ไอมัน ไอมันมาได้ไง ไอมัน ไอมันเพื่อนย่าเราได้มาเจอกันอีกรอบแล้วนะไอมัน มันชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวผมเรียกมันว่ามันแล้วกันนะ ภาคหนึ่งรายละเอียดมันยังไม่ค่อยเยอะนะ ภาคสองนี่อุ้ยเต็มเลยอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมคอยดูแล้วกัน เออทำไมเหมือนซอมบี้มันเดินเร็วขึ้นวะ อ่ะวางตรงนี้ไปก่อนเพราะว่าสามเลนข้างหลังเดี๋ยวรอเอาไว้วาง เอ่อทันตะวัน น่าจะเล่นได้อีกแค่ประมาณเอ่อด่านนี้เสร็จแล้วก็ด่านหน้า แล้วก็อาจจะปิดคลิปนะครับ เพราะว่าแบตก็จะหมดแล้ว แล้วมาอัดตอนแบตจะหมดเนี่ยนะว้า อะไรวะ คือมันไม่มีอารมณ์อัดคลิปไงตอนแบบมีแบตเยอะๆ เล่นเกมดีกว่า ไปดู YouTube ดีกว่า แล้วก็มาตอนแบตน้อยแล้วก็มาอัดคลิป อะไรเนี่ย เหลือจะเชื่อ อะ ถ้าความเป็นจริงนะไอ้เม็ดถั่วเนี่ย ผมว่ามันยิงไม่เข้าซอมบี้หรอก ดูยิงปุ๊บปุ๊บแปะแปะแค่นี้มันจะเจ็บไหม ไหนลองเอามาในชีวิตจริงหน่อยเอามายิงหน่อย ยอมแล้วยอมแล้ว เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตายแล้วอันนั้นอันนั้นตายแล้ว อันนั้นตายแล้ว โอ้เจ็บ โดนเม็ดถั่วยิงผมเจ็บ เอาหัวหลุด โดนเม็ดถั่วบ้านไหนเขาพาหัวหลุดเฮ้ยซอมบี้อัปเกรดผมไม่เห็นน่ะเมื่อกี้ มีหัวกลวย อึดขึ้น เดี๋ยวนะแล้วยิงข้างล่างมันไป กันหัวกลวยได้ไงเฮ้ย ระบบฟิสิกส์โคตรดีเกมนี้ เออยิงมัน อุ้ยไอหัวงอกเอ็งมีสีอะไรวะ ตัวกลวยก็ได้แค่กลวยนั่นแหละ ไม่ได้เก่งอะไรหรอก ไม่ใช่มันมากันครูกันเข้ามา โอ้ไม่น่าพูดเลยเนี่ยมาจนได้ โอ้แต่ก็แค่กลวยกระจอกกระจอก ใช่ไหมไอ้กลวย ยิงมันซะ ด่านแรกๆทำไมมันน่าเบื่อจังวะเนี่ย เอาไม่เป็นไร เออยังไม่ได้ลองใช้เชอร์รี่เลย เกือบลืม เดี๋ยวรอ Final Wave ก่อนนี่ไง Final Wave มาแล้ว Final Wave ก็คือ wave ใหญ่ของซอมบี้นะครับ ที่มันเป็นธงรูปสมองอะ นี่ไง หัวหน้าซอมบี้มาแล้ว มาสิ ฮ่าฮ่าหัวหน้าทำไมกากอย่างนี้ เฮ้ยแต่หัวหน้ามันเดินไวจังวะเนี่ย ระเบิดไป ตูม เฮ้ย ระเบิดแล้วกลายเป็นปุ๋ยผง เป็นขี้เถ้าเป็นถ่าน แล้วเจ้ามันก็ได้มา เย่เจ้ามันมาแล้ว ไอ้มันเพื่อนเอ็งมาได้ไง อ๋อ มันชื่อวอนัท มันไม่ใช่ชื่อมัน เฮ้ยแต่มันวอนัทก็คือ เออสับปะรดบวกกับมันใช่ไหมเออ ก็เรียกว่ามันก็ได้นะ แต่ชื่อมันคือชื่อวอนัทนะครับ สามารถบล็อกซอมบี้ได้นะ อ๋อ เป็นตัวแท้งนะครับ โอเค พอดีเลย นี่ด่านที่สี่เล่นด่านนี้พอนะครับ เดี๋ยวปิดคลิปแล้ว โอ้โหโอ้โหเมื่อกี้เกือบตัดไม่ทันนะ โฆษณามา โอ้ อุ้ยห้าเลนเลยเหรอ โอ้เดี๋ยว เกือบตัดไม่ทัน มันปรับอารมณ์ไม่ทันอะ โฆษณามาไงอะ โอ้เกือบเกือบไม่รู้ในคลิปเห็นไหมนะครับ แต่ว่าผมน่าจะตัดทันหนูมั้ง มือไวนะเป็นโจรมาก่อนเฮ้ยไม่ใช่อื้องององอ มาวางกันเลยดีกว่าอุ้ยไอหัวงอกตัวแรกมาแล้วทุกคน ไอหัวงอกมา มันมาไงอ่ะ ไหนขอลองบล็อกหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่าหัวงอกต้องเจอกับวอลนัทหรือว่าเจ้ามัน มาสิ ฉันมีบล็อก โอ้โห ตัวตั้งสูง เป็นผมผมไม่โง่หรอกนะ ผมเดินไปเลนอื่นก็ได้เนี่ย โอ้โห ไอหัวงอกนี่มันโง่จริงๆเว้ย ไอหัวงอก ไอหัวโลนทำไมโง่อย่างงี้เออยิงมัน ยิงมันเซ่ นี่ไงบล็อกได้ โอ้กินนานมาก แล้วถ้ากินพืชธรรมดาล่ะ อ่ะเดี๋ยวลองดู น่าจะแทงไม่นาน อุ้ยเริ่มล้าว เริ่มล้าว อ้าว นี่ไง โดนกินไวมาก พืชธรรมดามันไม่ทนนะครับ มันต้อง วอลนัทนะครับ แล้วไอ้ถั่วมันชื่ออะไรเนี่ย ไอ้ถั่วที่มันยิงเนี่ย อันนั้นมัน อันนี้ถั่ว อันนี้ทานตะวัน ทานตะวันอ่ะถูกกว่าเพื่อนเลย อ้าวตายแล้ว เฮ้ย เป็นกำแพงบล็อกก็ดีอยู่นะถ่วงเวลาไม่ให้มันมานี่ แต่ถั่วเริ่มหน้าเสียแล้วเฮ้ย ถั่วล้าว ถั่วล้าว ถั่วอะไรเหรอมัน โอ้โห คิดอยู่เมื่อกี้พูดอะไรผิดวะ สมองมันเตือนเฮ้ยเองพูดผิดแล้ว มันมันนี่หว่าไม่ใช่ถั่วอะไรเนี่ย ไม่ใช่มีคนมาด่านะคลิปนี้ไม่เอานะ ยิงมัน อูดอยู่ไกลๆก็แขนหลุดแล้วไม่ต้องเข้ามาใกล้หรอกมั้ง คนบ้าอะไรมัน ยิงตัวโดนหัววะ ยิงตัวก็โดนแขน บล็อกไปอีก เออลืมดูรอบนี้มีซอมบี้พิเศษไหม เออเฮ้ยแต่เจ้า เจ้ามันมัน cooldown นานนี่หว่า cooldown นานชิบหายเลยเนี่ย เชอรี่ไม่มีตังเชอรี่ไม่มีตังโอ้โห cooldown นานขนาดนี้ ซอมบี้กินก่อนแล้วมั้งเนี่ยอ่ะวางไว้อุ้ยไอ้กลวยมาว่ะเฮ้ย ไอ้กลวยมาไอ้กลวยมา มาสิวะเองไม่ได้เก่งหรอกไอ้กลวย เอาเอาเอาหัวหลุดซะงั้น เออหัวหลุดก็ดีแล้ว ยิงมันยิงมัน ใกล้ถึง final wave แล้ว รุมยิงเกาะก่อน เกราะมันไม่แตก เอาแล้วก็มาอีกตัวซะงั้น กำลังพูดเลยเนี่ย มาเราจะได้แบบเรียงแบบสวยๆนี่เป็นไงแต่มีตัวหนึ่งนะครับที่หน้าตาไม่ดี ใช่ใช่มันมีตัวหนึ่งหน้าตาไม่ดีไม่ได้บูลลี่นะก็มันก็มันแหว่งเองอะ ให้ทำไงอะ นี่นี่นี่เดี๋ยวคนตัดต่อทำให้ดูหน่อยมันมีคนหนึ่งแหว่งใช่ไหมคนตัดต่อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีคนหนึ่งแหว่งเว้ย มันมีคนหนึ่งแหว่ง เฮ้ย final wave มามัวแต่คุย ยิงมันเซ่ ตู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  อ้าว ทำไมหัวหน้ามันกระจอกจังวะ ระเบิดไป ตรงไหนดีด้านล่างแล้วกันตูม อ้าวมันไม่หมดอ่ะอ๋อมันสามคูณสามหรือเปล่า หรือว่าได้แค่ ไอ้ สองแถว ลืม สองแถวคืออะไรวะ สองเลน เอ้ยไม่ใช่สามเลน อะไรวะเนี่ยพูดอะไรโอเค ได้พลั่วมานะครับ จริงๆเกมนี้มีเพลงนะทั้งเกมแต่ผมปิดเอาไว้นะครับลืมบอกว่าอู้เกือบไม่รอดโฆษณามาไว้กันเฮ้ย โอ้โห นี่นะครับพลั่วสามารถใช้ถอนพืชของเราได้นะครับถ้าเราวางผิดอ๋อโอเคดีอยู่นะครับดีอยู่โอเค อ๋อนี่ครับด่านที่ห้า เฮ้ยทำไมทำไมมีบัวนัทเหมือนกำลังกิ้งไปใส่ฝูงซอมบี้ แล้วก็มีไอ ไอตุนใช่ไหม มันมันมันชื่อไอตุนไหม ใช่ป่าวะ ไม่รู้ไหนไหนขอดูหน่อย โอ้ เยอะมาก อันนี้อะไร อ๋อ chapter สอง chapter สองอ่ะเฮ้ย เฮ้ยน่าสนใจอ่ะดูสิ ว้าว โอ้มันมี chapter อื่นด้วยแต่เรายังไปไม่ถึง อันนี้ chapter แบบ chap chapter แบบไอ chap chapter ห้านะครับ chapter ที่สูงสุดแล้ว โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like subscribe ให้ เจ้า ถั่วหรือวอลนัทด้วยนะครับ ถั่วบ้าเลยเหรอ เฮ้ย มัน โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ใครอยากให้ทำ อี พี สอง กดไลค์มาเยอะนะครับ ถ้า ถ้าจะมี อี พี สอง นะครับ ต้องกดไลค์ให้ถึงสี่ไลค์ขึ้นไปนะครับ ไม่งั้นจะไม่มี อี พี สอง นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้ามันไม่ถึงสี่ไลค์ขึ้นไป เออ ผมลืมบอกผมขอแจ้งหน่อย Roblox ตอนนี้นะครับ เออ หรือว่าในชีวิตจริง หรือว่าทุกๆเกมอะ ฮาโลวีนกำลังคืบคลานเข้ามานะ สำหรับเกม Plants versus. Zombie ผมไม่รู้ว่าจะจัดหรือเปล่าแต่ ถ้า ไม่ถึงสี่ไลค์นะครับ ผมจะไปทำ Roblox แทนเพราะ Roblox เริ่มมีฮาโลวีนแล้วนะครับ ผมจะไปทำ Super Bloxy แทนไม่งั้นก็ Among Us เออ Among Us จัดธีมฮาโลวีนเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ละ map เดี๋ยวไปดูกันไปคลิปหน้า เจอกันนะครับ คลิปหน้าเอออาจจะเป็น Plants versus. Zombie ถ้าไลค์ถึงไลค์ถึง หรือว่าอาจจะเป็น Roblox Super Bloxy หรือ map อื่น หรือว่า Among Us ก็สามารถบอกกันมาที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ มันไม่ค่อยมาดู มันไม่ค่อยมีคนมาดูคลิปผมหรอก โอเค ไม่เป็นไร ไปกันครับ